สวัสดีครับวันนี้ชวนเพื่อนถอดมุ้งลวดไปทำความสะอาดกันนะครับ โดยมุ้งลวดตัวนี้เป็นตัวบานเลื่อนนะครับวิธีการถอดก็คือเราใช้ไขควงนะครับปากแฉกหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อคลายน็อต ที่ดันล้อเลื่อนของตัวล่างและตัวบนนะครับออกนะครับ ก็หมุนทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับ ทั้งบนซ้ายบนขวานะครับ ก็หมุนออก หลังจากนั้นเราก็จะสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามุ้งลวดไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ฉีดล้างให้สะอาดนะครับ ที่มันมีเศษพวกเศษฝุ่นเศษอะไรแล้วก็ไปตากแดดนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำกลับมาติดคืนนะครับ โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เพื่อดันล้อเลื่อนให้แน่นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ